สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับเราจะพาน้องๆนะครับมาลง Challenge Mode นะครับตรงนี้นั่นเองครับอ่า Challenge Mode ตรงนี้นั่นเองครับ นี่ตรงนี้นั่นเองฮะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับในการทำกิจกรรมตรง Challenge Mode ตรงนี้ครับตรงนี้ครับก็จะเป็น FIFA Mobile Guide นั่นเองนะฮะตรง Challenge Mode ตรงนี้ครับจะเริ่มเล่นตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับซึ่งมันจะเป็นวันเสาร์เต็มวันอาทิตย์เต็มวันแล้วก็วันจันทร์เต็มวันครับเพราะว่าวันศุกร์นี้ก็คือห้าทุ่มนะพวกอย่างเงี้ยคือห้าทุ่มทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็วันพฤหัสเต็มวันประมาณนี้เลยนั่นเองครับซึ่งสี่วันนี้นะครับจะมีอยู่วันหนึ่งครับที่หนักมากครับก็คือวันอาทิตย์นั่นเองนะฮะเพราะว่าตรงนี้ครับมี head to head มานะครับเขาบอกว่าวันเสาร์แหละแต่ว่าเสาร์ห้าทุ่มก็คือวันอาทิตย์เต็มวันทั้งวันนี้เลยนั่นเองนะฮะอีกสามวันที่เหลือ UCL Token เนี่ยเก้าสิบเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับได้แน่นอนนะครับแต่ว่าวันที่ลง head to head นะครับก็คือวันนี้แหละนะครับ อาจจะได้ไม่เต็มหรืออาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับ เพราะว่าไปเจอผู้เล่นกับผู้เล่นนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะพาลง Challenge Mode นั่นเองนะครับเราก็เข้ามาหน้าเดิมตรงนี้เลยครับ นี่จะเห็นว่าพี่เล่นไปแล้วครับรอบหนึ่งนะฮะตอนนั้นแบบว่า งงๆฮะก็คิดว่าแบบเจอบอทนะครับเอ้าปรากฏว่าเอ้าเฮ้ยเจอผู้เล่นกับผู้เล่นนี่หว่าไม่ได้อัดไว้ครับโอ้โหโคตรเซ็งเลยฮะแต่ก็โอเคก็ยังเหลืออีกสองรอบนะครับยังมีเวลาให้แก้ตัวนะครับแก้มือนั่นเองฮะวันนี้เราก็เลยจะมาอัดให้ดูนั่นเองครับว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลง Challenge Mode กันครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ อ่าโอเคครับเราเจอบาโตไซนะครับ ใน Challenge Mode ด่านที่สองนั่นเองครับ บาโตไซ Overall หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับมาด้วยแผน สี่ สาม สาม Holding เหมือนกันนะฮะ กองหน้าเป็น เอ็มเปเป้นั่นเองครับ ในส่วนของพี่ก็มาด้วยแผน สี่ สาม สาม Holding เหมือนกันฮะกองหน้าก็คือโรนัลโดนั่นเองฮะ มาด้วยเสื้อเหลืองนั่นเองครับ
Potentially exciting ninety minutes here,
อ่าเริ่มเกมครับบาโตไซนะครับเป็นฝ่าย
and Manchester City get the ball rolling.
เคลียร์ก่อนนั่นเองครับ ลูกนี้ซ้อนดักไว้ได้ครับกองเต้มาที่เดอะบรอยครับหลุยฟิโก้รอซานเนติเติมมาครับนี่ครับแล้วก็ไหลคืนไปที่ซานเนติครับซานเนติ
Javier Zanetti. City did well to win it back.
โอ้โห จะเปิดครับแต่ว่าโดนกิริตครับโอ้โหกิริตมาช่วย มาช่วยแบบว่า
Steven Gerrard.
<laughs> tackle ได้ขนาดนี้ฮะโอ้โหไปครับเดอะบอยไม่ใช่ไหมไม่เจอราดสิเจอราด ซานเนติ จะส่งใครดี อ่าส่งที่หลุยฟิโก้ครับฟิโก้
N'Golo Kanté.
แปะมาให้กองเต้ครับกองเต้มาที่โรนัลโดครับโรนัลโดกองเต้ครับกองเต้รอฟิโก้เติมไปครับฟิโก้ลูกนี้
Cristiano Ronaldo.
ลูกนี้ โอ้โห
And there it is!
ลิเวอร์พูลขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจาก
The efforts have been rewarded.
ลูก cross บอลของฟิโก้ครับเข้าหัวเทเลมันส์นั่นเองครับลูกนี้ครับ
And look at the celebrations. Well, look at this again.
ลูกนี้ก็เป็นการเขา
It's all about being in the right place at the right time.
เรียกว่าเป็นเป็นแผนการเปิดบอล
And from that sort of range, there's only one winner.
เข้ามาหม่ง นั่นเองฮะ อ้าว เหมือนจะหลุด เหมือนจะหลุดเลย
So the match has restarted, one nil here.
อ้าวยังไม่หลุดครับยังไม่หลุดครับ ยังสู้ต่อครับ โอเคเอ็มเปเป้ครับไหลมาที่เจอราร์ดครับเจอราร์ดเริ่มเดินฮะเอ้ยยังไงนะ ปล่อยบอทเล่นหรือเปล่าเนี่ย
Petit.
เปิดตีครับเปิดตี โอ้ย จ่ายไม่ดีครับ
The attack carried promise, but petered out.
มาที่ดีอาร์สครับ
Skriniar.
ชากิเนียครับ เซเนติ
Javier Zanetti. Figo.
มาที่ฟิโก้ครับฟิโก้วนมาหนึ่งทีไหลมาที่โรนัลโดครับโรนัลโดได้บอลแล้วครับ
Cristiano Ronaldo.
เป็นสัมผัสแรกของโรนัลโดนั่นเองครับ
Figo.
ลูกนี้ฟิโก้ว่าอย่างไรครับฟิโก้รอเพื่อนเติมครับลูกนี้เทเลมันส์อีกครับโอ้โห จะโมงอีกรอบหรือเปล่า โอ้ฮาคิมิโอ
Not too fussy in clearing his lines.
เคลียร์มาได้ครับฮาคิมิเคลียร์มาได้ที่เปอร์ตี ซอน
City unable to retain possession.
ซอนไหลมาที่เทเลมันเทเลมันหมุนมาหนึ่งทีแล้วก็ยังไงฮะ ลูกนี้หาจังหวะครับหาจังหวะยิงครับโอ้
Gives it a go.
โห
Almost his second goal of this match, but the goalkeeper had his own views on that subject.
ลูกนี้ครับ โอ้โหผู้ รักษาประตูเซฟไว้ ได้ครับอื
Well, if you're looking for a brace, the striker,
แล้วก็ยังไงต่อ ครับ
not to be on that occasion.
เอ เหมือนเน็ตเขาไม่ดีหรือเปล่าครับประมาณนี้นะ เน็ตไม่ดี ไม่แน่ใจว่าเป็นคนต่างประเทศหรือเปล่านะฮะ โอ้ยออกแล้วหลุดแล้ว อ่านเล่นต่อครับ
And he's
โอ้ยชากิเนียครับโอ้โห หม่งได้เฉยอะ
Well, here it is, a striker's bread and butter, simple finish, but it's the positioning that gets him the goal.
อือหือลูกนี้ครับก็ เป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ ยังไงต่อ
Jadon Sancho.
โอ้ยเขาออกแล้วอ่ะ มันเหลืออีกตั้งเจ็ดสิบ
Steven Gerrard.
หกสิบนาทีเนี่ยโอ้ย
Mbappe. Liverpool have it once again.
นะครับ ก็ถือว่าเป็นการแบบ เล่น ขำๆแล้วกันนะฮะอีก อีกประมาณหกสิบนาทีนี้ครับลุยฟิโก้ครับ ลูกนี้กองเต้ว่าอย่างไรครับโอ้
And the goalkeeper up to the task.
โหกองเต้
Well, yeah, it's a decent save, but if he lets that in, you'd be asking questions.
จะ เลียนแบบเทเลมันใช่ไหมครับนี่โอ้โหจะมาหม่งเลยฮะคอนเซโลครับลูกนี้ ไหลมาที่โอ้ยเปิดมาที่
Can he take advantage?
ดีแอสโอ้โหแล้วก็มี
And just the header that was required.
จังหวะหม่งเข้าพอดีครับสามประตูต่อศูนย์นั่นเอง ครับลูกนี้ครับ
The goal they were in search of.
ลูกนี้ครับไม่มีใครแบบว่า tackle ดีแอส
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
ได้เลยครับ
This is looking rather comfortable for them. three nil.
อ่าเอ็มเปเป้ครับขี่บอลมาที่เปอร์ตีครับ เปอร์ตี โอ้ยโดนโรนัลโดดักไว้ได้อ่าแต่กิริตยัง
Given away by City.
ได้อยู่ เอ็มเปเป้โอ้ยชิกิเนียมายังไงฮะเนี่ยมา tackle แบบว่าสูงเลยนะฮะ
Jorginho.
แต่ก็ยังเสียบอลอยู่ครับ
Emmanuel Petit. Petit. Mbappe.
เปอร์ตีเอ็มเปเป้
Jorginho.
จอจินโยครับ จอจินโยลูกนี้ โอ้ยโดน
Well, he must proceed with great care. Could easily have been cautioned.
โดนกองเต้ครับ tackle ไว้ครับ กองเต้ต้องบอกเลยครับตัวเล็กแต่ว่าโอ้โหสุดยอดครับ เป็นตัวที่ tackle ดีมากๆเลยนะฮะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะใช้ตัวทองเหมือนกันนะฮะตอนนี้เราใช้ตัวธรรมดาอยู่นะฮะ นะครับจังหวะนี้เปิดบอลมาที่
And the defender takes care of business.
ไม่ถึง เพื่อนครับไม่ถึงซานโชนั่นเองครับ อาคิมิ เก็บบอลไว้ได้ครับซานโชลูกนี้
Jadon Sancho,
หลุดแล้ว
possibilities inside the box.
อุ้ยลูกนี้
It's not testing the keeper at all with that cross.
อุ้ย นี่เอ็มเปเป้ครับเกือบแล้วครับได้ปั๊มบอลกันนิดหน่อยครับ เอาละครับลุยฟิโก้ลูกนี้ครับต่อเวลาอีกกี่นาทีเนี่ยสี่นาที อ้าวโรนัลโดว่าอย่างไรโรนัลโดอู้จะยิงเองเหรอ
Be dangerous.
โอ้โห ซอนอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับผม
Accuracy with the header,
อือหือลูกนี้ครับ
just what they needed.
อือหือก็สี่ประตูต่อศูนย์เลยให้ นั่นเองครับ
Turning into something of a rout, four nil.
อ่ะ โอเคหมดครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลก็นำบาโตไซอยู่ที่สี่
Well, the managers will now deliver their half-time team talks.
ประตูต่อศูนย์นั่นเองนะฮะ
We're at the end of forty-five minutes in this game.
โอ้ ชุดสวยนะ Red Bull Extra ชุดของทีมอะไรอะ
Underway in the second half.
ลายซิกเหรอ
And after such a lopsided first forty-five minutes, is it possible to think they can turn this around?
สวยดีฮะ ลายดีนะฮะ เหมือนเหมือน เสื้อสเปอร์ครับเสื้อสเปอร์ ตัวลายๆอ่ะสวยมากเลยนะชอบมากเลย อ่าแล้วลูกลูกนี้ฟิโก้ไว้อย่างไรครับโอ้โหจุดนัดพบเลยครับผมโรนัลโดครับแต่รอบนี้เป็นโรนัลโดนะครับ โอ้โหลูกนี้ครับห้าประตูต่อศูนย์นั่นเองครับ
Another look at that goal, shall we? Oh, my goodness, it's so one-sided. five nil in this match.
เอ็มเปเป้ โอ้ยลูกนี้ เขี่ยบอลมาไม่ดีครับ เจอหลาด โดน tackle ไว้อ่าลุยฟิโก้ได้บอลอยู่ครับตอนนี้ลุยฟิโก้
De Bruyne.
รอเพื่อนเติมโอ้ยไม่ดีครับเบอร์ตี้โอ้ยชน กัน
It is advantage Manchester City here.
ว่าอย่างไร ครับ โอเค
Grealish.
เป็นฝั่งได้เปรียบของบันโตไซครับ ลูกนี้กิลิต
Liverpool throw in here.
ไหลไปไหนแล้วไม่รู้ครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนะทดสอบระบบหน่อยนะฮะ นี้
Skriniar.
เดอะบอยไหลมาที่อ่าไปถึงซานิติครับเดอะบอย
Figo.
โอ้ถึงเฉย
Encouraging move from Liverpool.
โรนัลโดครับครึ่งหนึ่งทีโอ้ยจะไปต่อไม่ได้
An inability to keep hold of the ball there.
ครับลูกนี้ เจอลาด มาที่กิริตครับกิริตโอ้โดน tackle ไว้ก่อนครับเดอะบอย รุกก็ได้รับก็พอพอดี <laughs> ซอนครับมาแล้วครับซอนหนึ่งที
Son.
flick shot ไหลที่เทเลมันครับเทเลมันรอจังหวะครับลูกนี้
Tielemans. Having a
ปั่นโค้งๆมาโอ้โหลูกนี้ครับบอลหล่นอยู่ตรงหน้ากรอบเขตโทษครับหน้าผู้รักษาประตูครับทำให้รับยากกว่าเดิมครับลูกนี้ครับก็ปั่นโค้งๆเข้าไปครับโอ้โหเทเลมันสองลูกแล้วนั่นเองครับ
Again, albeit from a different angle.
อ่ะเปลี่ยนนะครับ เอาโรนัลโดแล้วก็
To go to the bench at this stage of the game.
ฟิโก้ ออกไปนะครับออก ไปพักผ่อนก่อนนะครับ
Petit.
อ่ะเปิดตีมาที่จอจินโยครับเจอราครับเจอรา
Jorginho. Gerrard. Jack Grealish.
กิริตครับกิริตจะไปต่อได้ไหมโอ้โหลูกนี้ซาเนติ
Attacking momentum, but not so.
เบียดดีครับ เดอะบอยโอ้โหแต่ว่ากิริตก็ กลับมาแก้ได้นะครับ
Gerrard.
ลูกนี้เจอราด เจอราดลูกนี้มองไปที่จอจินโยครับจอจินโยจะไหลให้ซานโชไหมใช่ครับ
Jorginho. Jadon Sancho.
ซานโช ลูกนี้โอ้ยไหลคืนให้ที่จอจินโยครับจอจินโยมีจังหวะแล้ว
Jorginho. And it's gone out of play.
แต่โอ้ย
Goal kick coming up.
โดนบังไว้นะครับทำให้ ลูกออกด้านหลังไปครับ นะครับ เอา เอ้า
Steven Gerrard.
โอ้ระบบเกมครับเปลี่ยนออกให้ครับ
De Bruyne.
โอ้ยทำให้เทเลแมนครับ
Mbappe.
ไม่มีโอกาสที่จะได้ลุ้นแฮตทริกเลยครับ โดนเปลี่ยนออกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เจอหลาดเข้าแทนแล้วนะครับลูกนี้
De Bruyne.
เดอะบอยยัง
De Bruyne.
เดอะบอยยังไม่ยิงใช่ไหมครับ นี่เลยครับจัดไปแล้วครับ
And the goal here, courtesy of De Bruyne.
กองหน้าเราต้องได้ยิงทุกคนครับอ่าฟิโก้ยังไม่ยิงแต่ว่าก็เปลี่ยนออกไปแล้วนี่หว่า <laughs> ลูกนี้ปั่นโค้งๆเข้าไปครับ
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
นะ เหลืออีกแปดนาทีครับ
Jadon Sancho.
เอาละครับ เรายำบอทแล้วครับตอนนี้ครับ
Steven Gerrard.
เจอราร์ดครับ
Jorginho.
จอจินโย
Emmanuel Petit.
เปอร์ตี ไปที่
Hakimi.
ซานชฮาคิมิครับ
And Liverpool come away with it.
โอ้ ลูกนี้คันเซโลแก้ไว้ได้ครับ โอ้
Well, not deemed to be a bookable offence, but still it probably entered the referee's mind.
ชนกันครับ โจลาด ล้มเลย
Inside the final two minutes of this contest.
แอดไหลมา ที่ เจอราร์ดครับ
De Bruyne.
กองเต้เดอะบอยครับ
We have entered the final minutes of normal time.
เอ็มเปเป้ครับ เอ็มเปเป้ลูกนี้ว่าอย่างไรครับ เอ็มเปเป้จะยังไงต่อครับโอ้ลูกนี้จะลองดูปั่นโค้งๆดูครับลองปั่นโค้งๆดูครับโอ้โห
And a goal to delight the fans, just what they were hoping for.
เฮ้ย โอเวอร์ มากเลยฮะลูก นี้อ่ะ ปั่นตรงกลางขอบตรงกลางประตูเนี่ยยังเข้าโอ้โห
A chance to revisit the goal.
อะไรจะแบบ
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
สุดยอด ขนาดนั้น หมายถึงว่า โกโกนะครับ โกอ่ะมันแบบ
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
รับไม่ ได้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ไม่ใช่อะไรนะเราก็เคย เจอนะแบบว่า
The journey home is going to be a pleasant one, Lee.
ลูกไม่ ควรจะเข้าก็ดันเข้านะฮะ <laughs> ลองปั่นดูเข้าเฉยอ่ะก็เป็นฝ่ายพี่นะครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับก็ได้ UCL Token มาครับตอนนี้มีอยู่ที่หกสิบแล้วนั่นเองครับอ่าขาดอีกรอบสุดท้ายนี่ฮะรอบนี้ครับจะไปเจอ ทีออนครับ ทีออน ทีออน ทีออนหนึ่งร้อยหกครับอืมสี่สี่สองโอ้มีเอ็มเปเป้ล่างทองแล้วก็มีเดวิดครับส่วนของพี่ก็จะเป็น ซี เอ็ม สาม Holding นั่นเองฮะโอเคเราไปเล่นบ้านเขาอีก แล้วใช่ป่าวะ
Very much looking forward to this game as Barcelona get the proceedings underway.
รอบที่แล้วเราเล่นบ้านเขาเปล่า จำไม่ได้ ลืมอ่ะแต่รอบนี้ครับเล่นบ้านทีออนครับที ออนเทียนหรือเปล่าวะเทียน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 
Ruben Dias. Mbappe.
ไม่รู้คนเวียดนามหรือเปล่า นะทีออน
Barcelona have given it away.
ซอนครับเทเลมันส์ไหลมาที่ฝั่งขวาให้เซเนติครับเซเนติ
Zanetti. Luis Figo.
มาที่ลุยฟิโก้ครับฟิ โก้
De Bruyne.
ไหลมาที่เดบอยกองเต้ครับ
N'Golo Kanté.
จ่ายสั้นๆไปครับลูกนี้เทเลมันส์ลูกนี้อื้อหือหลุดกรอบไปนิดเดียวครับโอ้โหลูกนี้ไม่ต้องจับอะไรเลยฮะเชื่อใจเท้าห้าครับ
Plenty of options.
<laughs> โอ้หลุดกรอบไปนิดเดียวเองอ่ะเสียดายเสียดาย
Ruben Dias. Marquinhos. Zanetti.
โอ้ฝั่งนั้นเขาก็ไม่เร่งไม่รีบนะฮะเขาก็แบบค่อยๆต่อบอลกันนะเออเป็นระบบเป็น ระบบดีครับ
Jonathan David. Mbappe.
เดวิดมาที่เอ็มเปเป้ครับ
Gerrard.
เจอลาดไหลมา
An encouraging move from Barca.
โอ้ยถึงอ่ะคันเซโลมาตรงนี้ได้ อย่างไรเฮ้ย
A really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
จะเติมสูงเกินไป แล้วคันเซโล เอาแล้ว โอ้
De Bruyne.
ตกใจหมดเลยเออว่าอยู่ทำไมมี
Cristiano Ronaldo.
มีฝั่งขวาอีกว่ะ เขาใช้แผน
Luis Figo.
สี่ สี่ สอง ไม่ใช่เหรอ อ่าลุย ฟิโก้ครับมาที่เทเลมันลูกนี้อือหือ
Uh, will they be able to play it in behind the defence?
กะจะให้ซอนนะครับแต่ว่าช่องไม่ดีครับมีเซเนติ
Zanetti, Jadon Sancho.
ปิดช่องไว้อยู่ครับ
David. Gerrard, Mbappe.
โอเคลูกนี้เอ็มเปเป้มาที่จอร์จินโยซานโชลูกนี้โอ้โห
Jorginho.
ไหลยาวๆครับลูกนี้น่าจะออกออกด้าน หลังไปครับ
So a goal kick is what's coming up here.
ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเตะ จาก ผู้รักษาประตูนี่นะครับ ลูกนี้มาที่กองเต้ครับกองเต้เทเลมันส์กองเต้ครับ
Tielemans, N'Golo Kante, De Bruyne,
ที่เดบรอยครับ ซาเนติครับค่อยๆทำเกมขึ้นไปแล้วกันนะครับเรา
Zanetti, Luis Figo,
ไม่เร่งไม่รีบครับถ้ารีบมากเดี๋ยว
Cristiano Ronaldo.
ตำแหน่งหลุด
Can they convert?
นักเตะหลุดลูกนี้อีกทีนึงโอ้
Well, it wasn't a taxing save.
โหลูกนี้เข้ากรอบนะลูกนี้เข้ากรอบนะแต่ว่าเบาไปหน่อยครับไม่เหมือนลูกที่แล้วนะครับ เทเลมันสอดเข้ามายิงตลอดเลยฮะ
Son,
ของดีนะครับของดีนะ
Mbappe, Jorginho, David,
ยังไม่ขายเลยครับโอ้โหเป็นตัวที่แบบมาจากฮาร์ชเบเกอร์ที่แบบรู้สึกคุ้มมากเลยนะฮะ
Jadon Sancho. Well, he played that one really well.
ลูกนี้จุดพลุมา โอ้ยเอ็มเปเป้
Attack going up a dead end, and the keeper has the ball.
เข้ากรอบ เอ็มเปเป้เข้าประตูไปแล้วนั่นเองครับ แต่ลูกบอลยังยังไม่เข้านะ
Figo, Javier Zanetti,
เอาละครับเซเนติเซเนติ ไหลไป ที่
Luis Figo,
ฟิโก้ครับมาที่ตรงกลางให้โรนัลโดครับโรนัลโดโอ้ยไปต่อไม่ได้ครับให้เทเลแมนส์
Cristiano Ronaldo, Kante, Tielemans.
คืนมา ที่ซอนซอนลูกนี้โอ้ยลูกนี้ครับ
Happy to pass the ball, but remaining patient.
กดพลาดครับกดพลาดจริงๆก็กะจะกดเลนเช็งนะครับแล้วก็ยิงฮะไปหมุนตัวซะงั้น
Marquinhos, Javier Zanetti,
อดเลยฮะลูกนี้
Jadon Sancho, Jonathan David, Mbappe.
เดวิด อ้าวเทเลแมน
And there it is, the half-time whistle.
โอเคครับ จบครึ่งแรกนะครับยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะฮะยังไม่มีโอกาสที่แบบเป็นจริงเป็นจังเป็นกิจจลักษณะในการยิงสักเท่าไหร่นะฮะมีแต่แบบยิง ในนอกกรอบทั้งนั้นเลยนะฮะโรนัลโดก็ไม่มีจังหวะเลยนะฮะ
Substitution time it is here.
โอเคฝั่งชิออนเขาเปลี่ยนเป็นเดบรอยมาแล้วนะครับ
Really tense battle so far, and now the second half is underway.
มามาแล้วครับที่กองเต้ครับ ซาเนติ
N'Golo Kante,
มาที่กองเต้ครับกองเต้คืนที่เด บอย
De Bruyne,
เทเลแมนส์โรนัลโดครับลูกนี้โรนัลโดได้จังหวะแล้วหนึ่งทีเออสองทีอื
Tielemans, Ronaldo, Doubting defending to win the ball back.
มไม่ได้ครับ ลูกนี้ ไม่ได้เลยครับลูกนี้
David,
เอาละครับเป็นจังหวะโต้กลับของเอ็มเปเป้เอาลูกนี้โอ้ยลูกนี้ใครฮะ
Mbappe.
เดวิดมาแล้วเดวิดลูกนี้ว่าอย่างไรครับ
In position.
เดวิดลูกนี้ อือหื
Well, good hands there from the keeper.
อเกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ เมื่อกี้ซานโชไปรออยู่แล้วครับอือถ้าเราไม่
Son,
ถ้ากูตัวไม่รับได้นะครับ
Cristiano Ronaldo,
โอ้โหมีโอกาส
Luis Figo.
สวยแน่ๆเลยครับเมื่อกี้นี้ครับเป็นจังหวะโต้กลับครับที่น่ากลัวเหมือนกันครับเมื่อกี้
And he's won the ball. Jadon Sancho.
ซานโชโอ้ยซานโชไหลมาไม่ดีครับกองเต้เก็บไว้ได้ครับ ซาเนติเดอะบอยไหลมาที่ฟิโก้ครับ
De Bruyne.
อ่าคืนต่อที่เดอะบอยครับเดอะบอยให้โรนัลโดครับโรนัลโด
De Bruyne. Cristiano Ronaldo.
เลนโบมาหนึ่งที แล้วก็อย่างไรต่อครับเดอะบอยว่าไงครับเดอะโอ้ยจับจับยาวไปหน่อยครับเดอะบอยโอ้ลูกนี้ไม่มีจังหวะครับ
Son. De Bruyne.
โอ้ย
Mbappe.
เอาละครับ จังหวะโต้กลับที่น่ากลัวของทีออน
Jonathan David.
ก็มา
And fine work from Liverpool to win the ball back.
มาเรื่อยๆนะครับ แม้จะยังไม่มีจังหวะยิงก็ตามครับแต่ว่าก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันฮะลูกนี้โรนัลโดว่างอย่างไรครับโรนัลโดโอ้ยลูกนี้ อ้าว
The referee Spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
ได้แล้วครับ ลูกนี้ครับได้ฟรีคิกครับ ลูกนี้ไม่มีใครมาปิดนะครับ โอ้โหเดอะบอยลูกนี้ครับผม นิ่งๆเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับ จากเดอะบอยนั่นเองครับ โอ้โหลูกนี้ครับ
Let's have a look at that again. The keeper thinks he's done enough, but he hasn't.
ไม่มีคนมาปิดอ่ะ ปกติเราก็จะใช้นักเตะ
It's just gone past him.
เป็นกองหลังมา
He does get a touch on it, though.
ปิดตรง ตรงที่มัน ว่างๆตรงนั้นนะฮะ
The opening goal of the game then.
แต่รอบนี้เขาไม่เอามาปิดครับ ก็เรียบร้อยเลยโอเคยังเหลืออีก
Well, it's come down to the final twenty minutes here.
ยี่สิบนาทีครับมา ลุยกันต่อครับ เอ็มเปเป้ไหลมาที่จอจินโยเดวิด
Jorginho, David,
ครับ
De Bruyne.
เดบรอยมาที่คอนเซโลครับคอนเซโลมาที่ซอนโอ้ยซอน
And it crossed the byline, a goal kick as a result.
ซอนเขา แทบไม่เห็นเลยนะ เออซอนพี่ก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ <laughs> ขึ้นแต่ฝั่งฝั่งขวานะฮะซอนเราก็ไม่เห็นเหมือนกันนะเออ
Inside the last quarter of an hour.
ลูกนี้ซอนโมงมาโอ้
Javier Zanetti.
ยังเก็บไว้ได้ครับ
Luis Figo. Cristiano Ronaldo.
เอาละครับโรนัลโดมาที่ซอนแล้วครับโอ้โหพูด ถึงซอนซอนก็มาแล้วครับซอนลูกนี้
Getting the ball forward. Tielemans.
ไหลมาที่เทเลแมนส์โอ้โหลูกนี้ครับเซเนติดักไว้ได้ครับซานโชไหลมาแล้วครับนาทีที่แปดสิบอีกสิบนาทีครับจังหวะ
Losing possession here.
นี้ครับ
De Bruyne, David.
อย่าพลาดนะครับนี่ถ้าพลาดเราก็โดนตีเสมอแน่ๆเลย
Cristiano Ronaldo.
ลูกนี้โรนัลโดไหลมาที่ฟิโก้ครับฟิโก้รอเพื่อนเติมมาครับเอาละครับเดอะบอยเติมมา
Luis Figo. Creative look about this.
แล้วครับเดอะบอย
De Bruyne.
ว่าอย่างไรครับเดอะบอยลูกนี้มาที่โอ้โห
Plenty of players waiting in the middle. Well, the conclusion, he's missed the opportunity.
โรนัลโดครับลูกนี้ครับ อย่างเซ็งเลยฮะลูกนี้มีโอกาสมงนะแต่ว่าแบบมันบอลมันไม่เป็นใจสักเท่าไหร่นะฮะมันไม่ตรงกลางประตูนะมันขอบประตูนะ
De Bruyne. Jorginho.
จังหวะมุมไม่ค่อยมีเลยครับเมื่อกี้นี้ครับ
Zanetti. Jadon Sancho.
นะครับซาน โชมาที่เดวิดครับอ่ะน่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายในการบุกของทีออนแล้วนั่นเองครับ
Jonathan David. De Bruyne. Son. Joao Cancelo.
จังหวะนี้ครับเราต้องเก็บอ้าว
Well, wasteful from the Blaugrana.
พลาดครับ ลูกนี้โอ้โห
And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
โอเค ครับก็ จบเกมนะครับ ลิเวอร์พูลก็เป็นฝ่าย ชนะไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แบบหืดจับนั่นเองฮะโอ้โหจังหวะในการยิงครับน้อยมากๆเลยครับเกมนี้ถือว่าเขาใช้เกมรับได้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะฮะโอเคเราก็ได้คะแนนนะครับในสัปดาห์นี้นะครับกินเต็มครับ
Lee, what did you make of it?
UCL Token ตรงนี้ครับเก้าสิบนั่นเองครับอ่าได้มาแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ